ครับข้อที่ สามสิบแปด นะครับ จากรูปข้อที่ผ่านมา เชือกมีความตึงเท่าใดนะครับ ตรงนี้นะครับเราจะหาแรงตึงเชือกนะครับ ตรงนี้ ที่เราจะคิดที่มวล สอง กิโลกรัมนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ เราจะคิดที่มวล สอง กิโลกรัมตรงนี้นะครับ ก็คือ ตัวของ แรงตึงนะครับ ตัวนี้ T นะครับ เราจะให้เป็น T นะครับ ตรงนี้เราจะให้เป็น T นะครับ แรงตึงนะครับที่ ทำนะครับ กับมวล สอง กิโลกรัมนะครับ ส่วน W นะครับ ก็คือด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็ใช้ค่าตรงนี้เลยนะครับ ก็คือ ยี่สิบ นะครับ อันนี้คือแรงลงนะครับ ส่วน T ก็คือแรงขึ้นนะครับ ที่เราจะหานะครับ ทีนี้นะครับ เราก็จะหา T นะครับ เท่ากับเท่าไหร่นะครับ จากสูตรนะครับ ก็คือ F ลับนะครับ เท่ากับ เอ็ม เอ นะครับ ทีนี้ F ลับของเรานะครับ เราจะเอาแรงที่มันมากกว่านะครับ ตรงนี้ลบด้วยแรงที่ น้อยกว่านะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ มันถูกดึงขึ้นนะครับ มันถูกดึงขึ้นไปข้างบนนะครับ แสดงว่า แรง T นะครับ ตรงนี้มีค่ามากกว่าแรง W ข้างล่างนะครับ ฉะนั้น F ลับของเรานะครับ เราก็จะเอา T นะครับ ลบด้วย W นะครับ คือแรงที่มีค่ามากลบด้วย แรงที่มีค่าน้อยนะครับ ก็คือแรงขึ้นลบด้วยแรงลงนะครับ ตรงนี้ เท่ากับ เอ็ม เอ นะครับ จากนั้นเราก็แทนค่าลงไปนะครับ T นะครับ ขอให้หานะครับ ลบด้วย W นะครับ ก็คือ ยี่สิบ นะครับ W ของตัว นี้นะครับ เท่ากับ M นะครับ ก็คือมวลนะครับ เราตรงนี้เราคิดที่ สอง กิโลกรัมนะครับ มวลตัวนี้นะครับ จากนั้น A นะครับ คูณอยู่กับ A นะครับ ก็คือที่เราคำนวณหามาได้นะครับ เมื่อกี้ คือ หกจุดหก เจ็ด นะครับ จากนั้นเราก็คำนวณต่อนะครับ เราก็จะได้ T นะครับ ลบด้วย ยี่สิบ นะครับ เท่ากับ ตรงนี้เราก็เอา สอง นะครับ คูณกับ หกจุดหกเจ็ด นะครับ คูณกันออกมานะครับ ซึ่งเราได้เท่ากับ สิบสาม นะครับ จุด สามสี่ นะครับ ตรงนี้ จากนั้นนะครับ เราย้ายนะครับ ลบ ยี่สิบ นะครับ ไปบวกกับ สิบสามจุดสามสี่ นะครับ เราก็จะได้ T เท่ากับ สิบสามจุดสามสี่ นะครับ บวกอยู่กับ ยี่สิบ นะครับ เราก็จะได้ T นะครับ เท่ากับ สามสิบสามจุดสามสี่ นะครับ หน่วยเป็นนิวตันนะครับ ทีนี้คำตอบของเรานะครับ มันจะเป็น สามจุดสามจุดสามสาม นะครับ ก็คือตอบข้อที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับที่เราคำนวณออกมาได้เป็น สามสิบสามจุดสามสี่ นะครับ ก็เพราะว่าตรงนี้นะครับ เมื่อกี้เราเป็น หกจุดหกหกหก ไปนะครับ แต่เราเปลี่ยนเป็น หกเจ็ด นะครับ ตรงนี้เวลาคูณตรงนี้มันก็เลยเพิ่มมานะครับ ถ้าเราคูณกับ หก จุดหกหก นะครับ ที่เราหาออกมาได้ตรงนี้นะครับ ถ้าเราเป็น หกจุดหกหก ไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะได้เป็น จุดสามสามนะครับ ตรงนี้จุดสามสาม ฉะนั้นตรงนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราจะตอบข้อที่ หนึ่ง นะครับ ก็คือ เชือกจะมีความตึงเท่ากับ สามสิบสามจุดสามสาม นิวตันนั่นเองครับ